สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ เก้า แผนที่มีตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้นะครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็จะมาแนะนำแผนที่มีมิดฟิลด์ตัวรุกหรือตำแหน่ง AMF สอง ตัวประจำสัปดาห์นี้มาให้พวกเราได้จับจองกันนะครับคลิปนี้ขอสักหนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับโอเคครับไปดูแผนแรกนะครับ ไปดูแผนแรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผนเดิมที่ยังไม่หายไปไหนครับแท็กติก quick counter มิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวหน้าต่ำหนึ่งตัวแล้วก็หน้าเป้าหนึ่งตัวครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบเอ็ดกดไปที่ตาสโมสร Best team setting ไปที่ไปทีมครับ หนึ่งตัวแรกนะครับเลือกที่ทวีปยุโรป ต่อไปครับสิบเจ็ดเลือกที่ National ครับ แล้วก็สามสิบเอ็ดครับเลื่อนลงข้างล่างสุดครับเลือกที่ทีมชาติมอลตาครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบเอ็ดกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นะครับก็จะเป็น formation ห้า สาม สอง ครับที่เราสามารถเปลี่ยนจากตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์ตัวนี้เป็นตำแหน่ง มิดฟิลด์ตัวรุกได้ทั้งสองตัวนะครับก็จะเป็น formation ห้า หนึ่ง สอง สอง ครับจัดไป ไปดูแผนต่อไปครับอันนี้จะ เป็นหลังห้ามิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวแล้วก็หน้าคู่นะครับแต่กองกลางจะยืนชิดกันนิดหนึ่งครับลาดแผนสอง เจ็ด แปดกดไปที่ตาสโมสร Best team setting ไปที่ best team ครับ สองตัวแรกนะครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาต่อไปเจ็ดเลือกที่ National ครับ แล้วก็แปดครับเลือกที่ทีมชาติชิลีครับลาดแผนสอง เจ็ด แปดกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นี่ครับก็จะเป็น formation ห้า สาม สอง ครับที่ตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกได้ทั้งสองตัวนะครับจัดไปครับลาดแผนสอง เจ็ด แปดแท็กติก quick counter ทีมชาติชิลีครับไปดูแผนหนึ่งครับยืนเหมือนกันเลยแต่กองกลางมันจะยืนถักออกมานิดนึงครับ อ่าแท็กติก quick counter ด้วยนะครับหลังห้าด้วยลาดแผนสี่ หกสิบแปดไปที่ตาสโมสร Best team setting ไปที่ไปทีมครับ สี่ตัวแรกนะครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ต่อไปนะครับหกให้เลือกที่ เอ เอฟ ซี Champions League ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับให้เลือกที่สโมสร Air Force ครับตรงนี้นะครับรหัสแผน สี่หกสิบแปด กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป เนี่ยครับก็จะเป็น formation ห้า สาม สอง เห็นไหมครับกลางเซนเตอร์มิดฟิลด์มันจะยืนถ่างออกมานิดนึงครับแล้วก็เซนเตอร์มิดฟิลด์ตรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกได้ทั้งสองตัวนะครับโอเคครับจัดไปครับหลังห้าแท็กติก quick counter รหัสแผน สี่ หก สิบแปด ไปดูแผนต่อไปครับแผนนี้คนหากันเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับใครไม่ใช่สายแต่งแผน มีอยู่แค่ทีมเดียวนะครับสัปดาห์นี้รหัสแผนหนึ่ง แปด สี่ไปที่ตาสโมสร base team setting ไปที่ base team ครับ หนึ่งตัวแรกนะครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปแปดนะครับเลือกที่ลีกฝรั่งเศสดิวิชั่นสองครับ โอเคครับแล้วก็เลือกที่สโมสรที่สี่นะครับรหัสแผนหนึ่ง แปด สี่กด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนที่ครับกด default ไป นะครับก็จะเป็น formation สี่ สอง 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 ครับแท็กติก long ball quick counter แล้วก็ long ball counter นะครับจัดไปครับสัปดาห์นี้มีแค่ทีมนี้ทีมเดียวครับรหัสแผนหนึ่ง แปด สี่จัดไป ไปดูแผนต่อไปครับไปดูหลังห้าหน้าเดียวมิดฟิลด์รุกสองตัวครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบแปด ไปที่ตาสโมสร base team setting ไปที่ base team ครับ หนึ่งตัวแรกนะครับเลือกที่ทวีปยุโรป ต่อไปครับสิบเจ็ดให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็สิบแปดครับให้เลือกที่ตรงนี้นะครับทีมชาติฮังการีครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบแปดกด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นี่ครับก็จะเป็น formation ห้า สอง สอง หนึ่งครับมิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวหน้าเป้าหนึ่งตัวหลังห้าครับ แท็กติก long ball แล้วก็ long ball counter ครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบแปดทีมชาติฮังการีครับไปดูหลังสามมิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวกันบ้างครับแท็กติก long ball counter รหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ดก็ไปที่ตาสโมสร base team setting ไปที่ base team ครับ หนึ่งตัวแรกนะครับเลือกที่ทวีปยุโรป ไปครับสิบเจ็ดเลือกที่ National ครับ แล้วก็สิบเจ็ดนะครับให้เลือกที่ทีมชาติออสเตรียครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ดครับโอเคกด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นะครับก็จะเป็น formation สาม สอง สี่ หนึ่งครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ดทีมชาติออสเตรียครับจัดไป ไปดูแผนต่อไปครับอันนี้จะเป็นแท็กติก quick counter ครับรหัสแผน สิบเจ็ด สิบสาม หนึ่ง สิบเจ็ด สิบสามนะครับกลุ่มที่ตาสโมสร base team setting ไปที่ base team ครับ หนึ่งตัวแรกนะครับเลือกที่ทวีปยุโรป ต่อไปครับ สิบเจ็ด เลือกที่เนชั่นแนลครับ แล้วก็ สิบสาม ครับให้เลือกที่ทีมชาติเบลเยียมครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สิบสาม กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไป เนี่ยครับก็จะเป็น formation สาม สอง สี่ หนึ่ง ครับมิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวหน้าเป้าหนึ่งตัวนะครับ ไปดู formation ต่อไปครับ อันนี้จะเป็นแท็กติก long ball counter รหัสแผน หนึ่ง สิบ สิบห้า กดไปที่ตาสโมสร ไป team setting ไปที่ไปทีมครับ หนึ่งตัวแรกนะครับเลือกที่ทวีปยุโรป ต่อไปนะครับสิบไปเลือกที่ ลีกอิตาลีครับกดเข้าไป แล้วก็ สิบห้า ครับ สิบห้า ให้เลือกที่ สโมสรโรม่าครับรหัสแผน หนึ่ง สิบ สิบห้า กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นะครับก็จะเป็น formation สาม สอง สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับแท็กติก long ball counter ถ้าอยากให้มันออกคันหนึ่งก็ แนะนำทางของมันนิดนึงครับเนี่ยมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแบบนี้ก็ได้ครับ นี่เล่นดีเหมือนกันนะครับจัดไปครับรหัสแผน หนึ่ง สิบ สิบห้า แท็กติก long ball counter สโมสรโรม่าครับจัดไป ไปดูแผนออกด้านข้างแท็กติก quick counter กันบ้างครับรหัสแผน สาม สาม เจ็ดไปที่ตาสโมสรไป team setting ไปที่พิทีม base team ครับ โอเคครับ สามตัวแรกให้เลือกที่ North and Central America ต่อไป สาม ตัวที่ สอง ให้เลือกที่ลีกเม็กซิโกครับ แล้วก็ เจ็ด ครับ ให้เลือกที่ทีมนี้นะครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อ่าโอเคครับ ทีมนี้นะครับรหัสแผน สาม สาม เจ็ด กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไป นี่ครับก็จะเป็น formation สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับ center midfield ตรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็น midfield ตัวรุกได้ทั้ง สอง ตัวนะครับ จัดไป โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เก้า แผน ที่มีตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก สอง ตัวนะครับ ประจำสัปดาห์นี้ถ้าใครอยากได้แผนไหนนะครับ แท็กติกอะไรนะครับ หรืออยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้แน่นอนครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes mobile ด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ